สวัสดีค่ะนักเรียน ครั้งที่แล้วนะคะ ครูสอนนักเรียนถึงหน้า 8 นะคะ นะคะ 12 เดี๋ยวนะ ถึงหน้า 8 แล้วครูก็เลยจะต้องให้ นักเฉลยการบ้านให้นักเรียนนะคะ เฉลยการบ้านนักเรียนดูว่าการบ้านเป็นยังไงบ้าง ทำถูกกันไหมนะคะ ข้อ 1 ให้ตอบ A 1 B -2 C 11 นะคะ ข้อ 2 -2 0 1 นะคะ A B C นะคะ ข้อ 3 -4 0 0 ข้อ 5 เศษ เอ้ย ข้อ 4 เศษ1ส่วน3 0 2 ข้อ 5 4 5 4 -3 ข้อ 6 นะคะ นักเรียนต้องจัดการให้อยู่ในรูป ax กำลัง2บวก bx บวก c ก่อนนะคะ เราจะได้ a เป็น 1 b เป็นลบเศษ1ส่วน2 แล้วก็ c เป็นเศษ1ส่วน16 นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 6 ข้อ 6 นะคะ ลองดูว่าทำตรงกันไหม นะคะ ข้อ 6 ข้อ 6 อยู่นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว ข้อ 7 นะคะ A เป็น 1 B เป็นลบ4 C เป็น 4 นะคะ ข้อ 7 ไปแล้ว ข้อ 8 นะคะ ข้อ 8 A เป็น 1 B เป็น 4 C เป็น 1 นะคะ ข้อ 9 ตามนี้ แล้วก็ข้อ 10 นะคะ ส่วนข้อ 2 คำตอบที่ไม่เป็นก็มีข้อ 3 แล้วก็ข้อ 7 นะคะ มาครั้งที่ 24 เฉลยนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดที่ 1 นะคะ การบ้านครั้งที่ 24 นะคะ เราได้คู่อันดับนะคะ ถ้า จุดวกกลับก่อนของสมการ y เท่ากับ3ส่วน3ส่วน2 x กำลัง2 สิ่งแรกก็คือเราต้องหาอะไรคะ เราต้องหาค่า x เนาะ เราต้องหาค่า x เอ้ย เราต้องหาค่า y จาก x ที่กำหนดให้ จากอันนี้รูปของเขาก็คือ3ส่วน2 x กำลัง2 ใช่ไหมคะ กำหนดให้ดูตารางข้างบน ถ้า x เป็น 0 y จะเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้า x เป็น 0 ก็คือ3ส่วน2 คูณ 0 กำลัง2 มันก็ได้ 0 ต่อไปถ้า x เป็นลบ2 นะคะ เราก็ได้ลบ2กำลัง2 ลบ2กำลัง2 ได้เท่าไหร่คะ ลบ2กำลัง2ก็เป็น 4 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้เป็น3คูณ4หาร2 3คูณ4หาร2ตัดกัน นะคะ3คูณ4หาร2ตัดกันนักเรียนก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ2เป็น6เพราะฉะนั้นตรงนี้แก้นะคะเป็น6เป็น6นะคะ3 2เป็น6เพราะนั้นพอเป็น6ปุ๊บนักเรียนก็มาดูซิ ลบ2 6มีไหมอย่างนั้นเส้นนี้ผิดเราก็แก้ไขนะคะ เส้นนี้ นะคะ เราก็แก้ไข ดู นะคะ x เป็น 0 y เป็น 0 อยู่ตรงนี้ ต่อไป x เป็นอะไรคะ x เป็นลบ2 y เป็น x เป็นลบ2 y เป็น6นะคะ x เป็นลบ2 y เป็น6อยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็พอด x เป็น2 y เป็น6นะคะ นักเรียนก็ พอดนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็เขียนกราฟนะคะ เขียนกราฟมานะคะ เขียนกราฟลงมา ให้ จุดยอดมันมนๆหน่อยนะคะอย่าให้มันแหลมนะคะเพราะนั้นนักเรียนก็ได้ตัวนี้เอามาดูตัวที่2ครูแทนถูกไหม2 2 4เป็น8ถูกแล้วนะคะ นักเรียนก็ใส่ไป เพราะนั้นตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ข้อ2นักเรียนลองดูว่าถูกไหมนะคะตัดกันโอเคนะคะ ข้อ2เป็น เหมือนเดิมนะคะก็คือจุดวกกลับยัง รูปนี้ก็คือจุดวกกลับยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้า a น้อยกว่า0คือติดลบเนี่ย ลักษณะกราฟจะคว่ำนะคะ พอคว่ำปุ๊บเราก็จะได้เป็นจุดสูงสุดนะคะที่ x เป็น0แล้วก็ y เป็น0นะคะค่าสูงสุดของเราก็จะได้ y เท่ากับ0แล้วก็ x เป็นเท่ากับ0นะคะสมการ ดังนั้นถ้าเราทำแล้วเราพอสรุปได้ว่า ถ้ากรณี เราก็สรุปได้ว่านะคะ จากรูป y เท่ากับ ax กำลังสองเนี่ยนะคะ ถ้ากรณีที่ค่า a เนี่ยตัวนี้นะคะ ค่า a ก็คือสัมประสิทธิ์ของ x นั่นเอง ถ้ามากกว่า 0 กราฟจะหงายนะคะ มี y แกน y เป็นแกนสมมาตรนะคะ โดยที่ดูที่ค่าว่าสมมาตรที่ตรงไหน x เท่ากับอะไร เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในนี้ก็คือ x เท่ากับ 0 ถ้าหงายก็จะเป็นจุดต่ำสุด x เป็น 0 y เป็น 0 ดังนั้นค่าต่ำสุดก็อยู่ที่ 0 คือค่า y เท่ากับ 0 แต่ในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าสัมประสิทธิ์ของ a สัมประสิทธิ์ของ x คือ a น้อยกว่า 0 กราฟก็จะคว่ำทันทีเลยนะคะ ทีนี้พอคว่ำปุ๊บ y เป็นแกนสมมาตรก็ไปดูที่จะพับกันเป็นสมมาตรที่เท่าไหร่ ก็คือพับแล้วอยู่ที่ x เท่ากับเท่าไหร่นะคะ จุดสูงสุดพอคว่ำก็จะได้เป็นจุดสูงสุดหรือนะคะ จุดวกกลับของเรานั่นแหละ ก็คือ x เป็น 0 y เป็น 0 นะคะ เพราะนั้นค่าสูงสุดของเราก็คือ y เท่ากับ 0 ทำให้เราสามารถสรุปในข้อที่ 2 ได้ โดยเราจะรู้ว่าคว่ำหรือหงาย แล้วก็ดูที่ a ค่าสัมประสิทธิ์ 1/3 ใช่ไหมคะ หงาย ลบ คว่ำ 4 หงาย 10 บวกคว่ำ ลบ 5 คว่ำ 10 โทษทีหงาย ครูไปละ เดี๋ยวก่อนนะ 10 หงายนะคะ หงาย ค่ะ 10 หงายนะคะ พอหงายปุ๊บ เราก็จะไปอยู่ที่ค่าต่ำสุดคือ 0 กับ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นพอเสร็จแล้วเราก็ได้ค่าต่ำสุดคือ y เท่ากับ 0 สมการแกนสมมาตรคือ x เท่ากับ 0 นะคะ ถัดไปถ้าเป็นลบ 5 เป็นติดลบคว่ำเราก็ได้ค่าสูงสุดนะคะ ต่อไปสัมประสิทธิ์เป็น 8 8 เป็นบวกก็หงายนะคะ ก็กลายเป็นค่าต่ำสุด 2/3 ก็บวกก็เป็นหงายนะคะ เป็นค่าต่ำสุด ลบเป็นคว่ำนะคะ เป็นค่าสูงสุดนะคะ 3/4 เป็นบวก เพราะฉะนั้นลักษณะกราฟก็หงายนะคะ หงายก็ค่าต่ำสุดนะคะ ต่อมาข้อ 10 ลบ5เศษ1ส่วน3เพราะฉะนั้นน้อยกว่า 0 ก็เป็นคว่ำนะคะ ก็กลายเป็นค่าสูงสุด นะคะ นักเรียนคงทำเรียบร้อย ต่อไปพาราโบลาที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก k พอบวก k ปุ๊บเราจะรู้เลย จุดวกกลับของเราอยู่ที่ 0 กับ k นะคะ x y ของเราอยู่ที่ 0 กับ k นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าถ้าค่า k มากกว่า 0 กรณีที่ 1 k เท่ากับ 0 นะคะ เราจะได้สมการ y เท่ากับ ax กำลัง2แต่ถ้าไม่เท่ากับ 0 จะเป็นสมการนี้นะคะ ดังนั้นพอเสร็จแล้วเรารู้แล้วว่ามันอยู่ที่ 0 กับ k ดังนั้นถ้า x เป็น 0 y ของเราก็ต้องเป็นตัวที่ k คือด้านหลังของเขาเนี่ยแหละนะคะ เป็น k นะคะ k ก็คือตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราได้เป็น 0 ลบ 3 ตัวถัดมาเป็นบวก 3 เราก็ใส่ไปนะคะ คือตัวนี้นะคะ กับตัวนี้นะคะ y เสร็จแล้วเราก็แทนค่า ลองดู เพราะฉะนั้นเราได้ว่าถ้า x เป็นลบ2ล่ะ เราจะได้เท่าไหร่ ลบ2กำลัง2เป็น4 ลบ3 4ลบ3ได้เท่ากับ1 สองข้างเท่ากัน เอาเป็น1บ้าง 1ยกลบ1ยกกำลัง2ได้1 1ลบ3ก็ได้ลบ2 สองข้างเท่ากันนะคะ เราก็มาพอดกราฟนะคะ y กำลัง y เท่ากับ x กำลัง2ลบ3เราก็จะได้เป็นตัวนี้ x เป็น 0 y เป็นลบ3นะคะ แล้วถัดไปถ้า x เป็นลบ1 y ก็เป็นลบ2นะคะ ตรงนี้ x เป็น 1 y ก็เป็น2ต่อมา x เป็น2 y ก็เป็น1 x เป็นลบ2 y ก็เป็น1เราก็พอดกราฟไปนะคะ อ้าวอีกสมการหนึ่ง y เท่ากับ 2x กำลัง2บวก3เพราะฉะนั้นค่า k เป็น3เราก็ใส่ไปเลย เพราะนั้นจุดวกกลับของเขา x เป็น0 y เป็น3นะคะ ดูตรงนี้เราหา y ใช่ไหมคะ เพราะนั้นเราแทนค่าเลย ถ้า y เท่ากับ 2x กำลัง2บวก3เราก็จะได้เป็น2ถ้าตรงนี้เป็นลบ2กำลัง2บวก3นะคะ เพราะนั้น4คูณ2ได้เป็น8ถูกไหมคะ8บวก3ได้เป็น11นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่า มันก็คือ8บวก3ได้เป็น11สองข้างเท่ากันเนาะ 8บวก3เป็น11ไม่ได้ นะคะ เท่ากับ11นะคะ พอถัดไปเราก็มาพอตกราฟนะคะ แล้วก็เขียนออกมาเป็นรูปสีเขียวนี้นะคะ เราก็สรุปได้ว่าถ้า A เป็นไงคะ ถ้า A เป็นบวก ถ้า A เป็นบวกเมื่อไหร่ เราก็จะได้ว่า ลักษณะกราฟจะหงาย พอหงายปุ๊บมันก็จะกลายเป็นจุดต่ำสุด ถูกไหมคะ จุดต่ำสุด พอตัวแรกเราได้จุดต่ำสุดเป็นอะไรคะ 0 กับลบ3 ตัวที่2 เห็นไหมคะ 2x กำลัง2บวก3 ค่า k เป็นบวก3 เพราะนั้นจุดต่ำสุดคือ 0 กับบวก3 นะคะ ดังนั้นเราก็มาดูว่าค่าต่ำสุดดูที่ไหน ดูที่ตัวหลังคือค่า y y ก็คือลบ3 อีกอันหนึ่ง y ก็คือบวก3 แกนสมมาตรดูที่ตัวแรกก็คือ x x เป็น0ทั้ง2ตัว เราก็ตอบ x เป็น0นะคะ x เท่ากับ0นะคะ ตามนี้เลย นะคะ ทีนี้ถ้ากรณีที่น้อยกว่า a น้อยกว่า0มั่ง พอ a น้อยกว่า0ปุ๊บ เรารู้แล้วลักษณะกราฟจะต้องคว่ำถูกไหมคะ เราดูค่า k ก่อน เช็คค่า k ออกมาก่อน k ตัวแรกลบ x กำลัง2ลบ3 เราก็ได้ค่า k เป็นลบ3 ใส่ไว้ก่อน0ลบ3 ตัวที่2 สมการที่2 y เท่ากับลบ 2x กำลัง2บวก3 ค่า k เป็นบวก3นะคะ ที่เหลือเราก็เอาที่เรากำหนดให้คือค่า x เป็นลบ2ลบ1 0 1 2 งงไหมว่า x มาจากไหน x คือสิ่งที่เรากำหนดให้นะคะ เรารู้ได้ไงว่าเราจะกำหนดอะไร เรารู้ว่าสมการกำลังสองมันต้องเท่ากันใช่ไหม มีแกนสมมาตร กรณีอย่างนี้เรารู้แล้วว่าถ้า y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k อย่างเงี้ย หมายความว่าค่า x ต้องเป็น0 y จะต้องเป็นตัวคือค่า k เราก็มาเช็คตรงนี้ในตารางนะคะ แล้วก็แทนค่าไป เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น0ข้างซ้ายก็เป็นลบ1กับลบ2ข้างขวาก็เป็น1กับ2นะคะ ตามนี้ เสร็จแล้วนักเรียนก็มาพอตกราฟนะคะ ได้เป็นลักษณะนี้ แล้วนักเรียนก็สรุปออกมานะคะ ลักษณะกราฟคว่ำก็ได้ค่าจุดสูงสุด ค่าสูงสุดก็ดูที่ตัวหลัง y มีค่าเป็นลบ3แต่อีกตัวหนึ่ง y มีค่าเป็น3แต่ x แกนสมมาตรดูที่ค่า x ก็คือตัวแรก ก็คือ คู่อันดับตัวแรกก็คือ x เป็น0ทั้งคู่นะคะ แต่นี้การบ้านนะคะ ส่งวันที่ 6 กันยายนนะคะ จะมีข้อ 1 2 นะคะ แล้วก็มาสรุป นี่ครูจะสรุปให้ฟังว่าก่อนที่นักเรียนจะทำการบ้าน กรณีที่ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก k ถ้าสมการอยู่ในรูปนี้ง่ายเลย เราจะรู้ว่าจุดอะไรคะ จุดวกกลับของมันน่ะ ไม่ว่าจะ เดี๋ยวก่อนนะ เขียนชัดๆ จุดวกกลับ จุดวกกลับนะคะ คือถ้าหงายหรือคว่ำมันก็มีจุดวกกลับของมันนะคะ จุดวกกลับเนี่ยจะเป็น 0 กับ k จำไว้เลยเป็น 0 กับ k ค่าสูงสุดนะคะ หรือจุดค่าหรือจุดสูงสุด อยู่ที่ y เท่ากับ k นะคะ พอสูงสุดแล้ว สมการแกนสมมาตรนะคะ เราจะได้ว่า x เท่ากับ 0 ถ้า a มากกว่า 0 กราฟก็จะหงาย ถ้า a น้อยกว่า 0 กราฟก็จะคว่ำนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้า a นะคะ มีค่าน้อยก็คือเข้าใกล้ 0 เข้าใกล้ 0 กราฟก็จะเป็นไงคะ กราฟมันก็จะกว้าง แต่ถ้า a มีค่ามาก มีค่ามากนะคะ มีค่ามาก ก็คือกราฟก็จะแคบนะคะ เช่น แทนที่ a จะมีค่าเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน3เนี่ย กราฟมันก็จะบานออก แต่ถ้า a มีค่าเป็นสมมุตินะคะ เป็น 6 นะคะ เป็นลบ7 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมีค่าไม่ได้เข้าใกล้0เลย กราฟก็จะแคบเข้าหาแกน y นะคะ ส่วนกว้างนี่ก็คือเข้าบานออกนะคะ เข้าใกล้แกน x นะคะ ส่วนถ้ามากอย่างนี้ก็เข้าใกล้แกน y นะคะ การบ้านก็เพิ่มอีก1ข้อ เพราะนั้นนักเรียนก็มีการบ้านเพียง 12 ข้อนะคะ ครูขอจบครั้งที่เท่าไหร่นะ 25 เนาะ ใช่ไหม การบ้านครั้งที่ 25 นะคะ เดี๋ยวครูดูก่อน ครั้งที่ อันนี้นะคะ พาราโบลา นะคะ อันนี้ ครั้ง ที่ 25 นะคะ ครั้งที่ 25 การบ้านก็ส่ง วันที่ เดี๋ยวก่อนนะ 30 การบ้านส่งวันที่ 6 นะคะ ตรงนี้ การบ้าน ส่ง 6 กันยานะคะ 6 กันยา ครั้งที่ 25 สวัสดีค่ะ